ไอ้มีพูดภาษาอินเดียหรือเขมรนี่
อินเดียอินเดียอินเดีย
อาซีอะไร
เอาสีชมพู
จะบอกก่อนว่า
เช็คมะนาวดิเปรี้ยวจริงไหม
เดี๋ยวดิไอ้สัสมึงจะใจกูทำนี่ทำนั่นไอ้เหี้ย
กูเกี่ยวอะไรอ่ะ
เพื่อนๆครับผมจะบอกให้ว่าวันนี้อาหารน่ากินน่าดู
คุณจบมาจากไหน
I'm from India.
คุณอยู่สถาบันตรงข้ามผมเปล่าเนี่ยสถาบันปนิปุรีเนี่ย จะบอกนะมึงใช้ ไหม
มาใช้
เอ้า
มาเรีย ยินดีทุกคนต้อนรับเข้าสู่รายการ
ต้อนรับเข้าสู่รายการ ตริม
ครัว
เย้ มึงตบกูอีกแล้วนะไอ้เหี้ย
วันนี้เราจะทำอาหารกันก็คือ
ปราณิปุรี
กับไข่เจียว
หวาน
ไข่เจียวโค้กเห็นใน TikTok มาว่าประเทศเขา
อ๋อ
วันนี้ของแซ่บ
ทำอะไรแบบนี้โอเคแต่ปานิปุริเนี่ยไม่มีพื้นฐานเลยน่าจะมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งที่ทำอาหารไปนะ
เฮ้ยใคร
ปานิปุรินะใครทำอะไรเราจะแบ่งหน้าที่กันนะ
ได้
ได้พ่อมึงสัตว์
เอ้ากูผิดอะไรเนี่ย
ยูโรยูโรนี่เพื่อนมี เก้าอี้ไม่มีแล้วเราขยับขยับขยับ
เรียบขยับนะ
เอากูทำทำไมเนี่ย
บังอุ้ยเอ้ามึงตบกูทำไม
มีเก้าอี้อยู่ ไอ้สัสบางวันดีเพื่อนก่อนว่าบางเชื่ออะไรนะ
สวัสดีผมมิสเตอร์นัทรัวย้อย
อ๋อไอ้คาร์ซิมาเดียไตไอ้มาไอ้ยูโรยูโร
ไอ้ my friend me
ไอ้ my friend
ไอ้สัสทำกับข้าว
อ๋อ
เป็นฉันมันผิดตรงไหน
แก
มาเดี๋ยวเราจะโอนเอากันแล้วเราจะแบ่งหน้าที่มันต้องมีคนหนึ่งที่ไม่ได้ทำอะไรเลยกูเป็นคนนั้นแล้วกันนะ
มากูขอเป็น
อ่านเอานี่ก่อนคนผัดโอนน้อยออก
อินาเปเตนะมาเซอินา
โอน้อยออก ต่อบางคนหันพระชุบชุบเชงนะ ชุบชุบ
มันจะแยกกันยังไงไรซัด
ผู้ชนะหรือใครชนะนี่เอาไหมเอาไหมคนชนะทำ
ชุบชุบ
ไป ไป
คนชนะทำ
เดี๋ยวผมจะบอกกันนะว่าปานิปุรีทำยังไง
มึงทำเป็นเหรอ
เออทำเป็นไหม
นิดหน่อยนิดหน่อย
จริงเหรอตอนแรกนะ
ปกติปานิปุริรสชาติก็เหี้ยอยู่แล้ว
เดี๋ยว
แล้วไอ้สามตัวนี้รวมกันมันจะเหี้ยแค่ไหนวะ
ต้มนี้ก่อนไหมง่ายๆเพื่อนครับต้มมันฝรั่งเนี่ยเราต้องใช้เกลือไหมหรือว่าต้มได้เลย
ได้ ตรานหรือเปล่า
ฮะต้มมันฝรั่งใช้น้ำตาลต้องปอกก่อนไหมหรือว่าเราค่อยปอกตอนเรา
ต้องทำเพื่อน
บางนัดเราปอกอันนี้นะเดี๋ยวผมจะเอาผมขอเกลือแล้วก็ใส่น้ำมาให้ผมหน่อยน้ำใส่หม้อนะเพื่อนครับ
ชูมือขึ้น ชูมือขึ้น ชูมือขึ้นแล้วมุ่งชูมือขึ้นแล้วโบกไปมา
เอาทำทำไมนี่เมนูแรกที่เราจะทำก็คือ
อะไรเหรอ
ปานิปุริ
ครับอย่าอ้อยเยอะ
เพื่อนครับปานิปุริรบกวนดู YouTube ให้หน่อยครับเพราะว่าไม่ได้ดู YouTube เลยเราซื้อวัตถุดิบมาอย่างเดียว
ถามตรงๆนะครับเอากันกี่โมง
ฮะ
เนาะ
ไม่มีครับ
ผมรักผู้หญิงครับ
เริ่บเกิล
I'm not
บางแนทเริ่บ
ระบาย นี่ครับหนึ่งรูป
หนึ่งรูป
หยองซอยดับเบิลหน่อย
จะให้ซอยอะไรนักหนาไอ้สัตว์กูให้มึงทำอะไรกูให้มึงไปหากับข้าวมาปานิปุริทำยังไงกูไหวแล้ว
แนทซอยติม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 
ซอยเลยอีเหี้ย ไอ้เหี้ยต้มแล้วบดโอเคเราเอามันมาต้มก่อน
มาเหรอ
ตั้งน้ำก่อนเลยตั้งน้ำ
อันนี้ใส่น้ำนี้พอนะ
โอเคโอเคพอเดี๋ยวเราต้ม
เอากระทะ เฮ้ยมันน้ำเยอะเกินไปไหม
โรตีมาหนึ่งที่
โอ้ย
โอเคระวังนะระวังนะเดี๋ยวเราเปิดไฟกูทำเอง ถ้ามันกินเปล่าๆมันจะเป็นยังไงหรือ
ทำดิ
เอ้ามึงให้กูทำแต่แรกก็จบแล้ว
โรตี
เนี่ย
ซอย
เฮ้ยรอน้ำเดือดก่อน
กินเปล่าๆอร่อยอยู่นะ
โอเครอ
ลองชิมดู ไม่ได้รางด้วย
เอาเยอะดำ
เอาต่อ
โอเค เราได้มันมา2ลูกนะครับเราจะใส่มันไปแล้วนะครับเราจะต้ม
ยังไม่ร้อนยังไม่ร้อน
ฝรั่งไทยรัก
ยังไม่ร้อนยังไม่ร้อน
เดี๋ยวใส่เกลือนะ1กำมือ
กำมัสวี
ระหว่างที่เรารอน้ำนะครับเดี๋ยวผมจะบอกคุณแนทซอยหอมให้ผมหน่อย
จะไรครับ
อุ้ย
นี่นะครับลองนี่ครับ
ยังนี่ซื้อมาไหมเลย
ใช่
แม่ EP ที่แล้วไม่มีนะ
ใช้ได้ใช้ได้
อ๋อ
มันฝรั่งกินดิบไม่ได้มีสารพิษกินน้อยท้องเสียกินเยอะตายได้
มึงบอกว่าแตกได้รอแล้วนะครับเพื่อนได้เวลาลงแล้ว
เราระวังโดนไหมไม่ได้กลัวอะไรเลย
ผมให้
นนให้เหรอเดี๋ยวเติมนนให้ โอเค
อะไรบนรถได้ใช่ไหม
ได้แล้วเราให้เพื่อนดูใกล้ๆดิ เบาไฟหน่อยเบาไฟหน่อยเพื่อนครับต้มกี่นาทีครับมันฝรั่งเนี่ย30 นาทีเราเริ่มต้มตั้งแต่ตอนไหนวะต้มจนกว่าจะนิ่มบอก
มีซอมไหมมีซอมไหมจิ้มจิ้ม
จิ้มอะไรหรือ
ทำไรกินคะวันนี้
จิ้มมันจิ้มมัน
โอเคเราหั่นหอมแล้วเพื่อนน่าจะเคยกินนะปานิปุริน่ะอยากรู้รสชาติจริงๆว่ามันอร่อยหรือเปล่า
เวลาเปิดไฟอย่าเปิดไฟแรงนะมันจะ
แสบตาเพื่อนบอกว่าลองจิ้มดูมันนิ่มหรือยังระวังนะนิ่มไหมยัง
โอ้ยัง มีอะไรอีกไหมซอยอะไรอีกไหม
หั่นอันนี้รอหั่นอันนี้รอโอ้นี่ผมสบายจังเลยรอกินข้าวนี้
ได้
เฮ้ย ซอยทำไม
อ้าวไม่ให้กูซอยไม่ใช่หรือ
ผมบอกเหรอ
บอกรอมะนาวนี่เปรี้ยวจริงไหม เปรี้ยวไหม
บอกว่าวันนี้
มึงมา
มันเปรี้ยว
อะไรกันเด็นออกจากปากเลย
น้ำลาย
ตั้งแต่เธอบอกโรตีบังเด็ดบังเยี่ยวเสร็จก็ไม่เคยล้างมืออีกเลย
ซิมิระ
ซิเมไร
เพื่อน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เดี๋ยวไหม
มีเมือก
150 ชั่วโมง
ครับไม่เป็นไรเราสไตล์บังอยู่แล้ว ฝากรังด้วยนะครับฝากรังด้วยไปใกล้ๆไปใกล้ๆกล้องเลย
มันใกล้แล้วมันใกล้แล้ว
ว้าวกรังจะนิ่มหรือ
ใช่ใช่
หาไม้เสียบครับถ้า
เคี้ยวมะนาวคนละลูก
เพื่อนบอกว่าถ้าไม้จิ้มลงไปได้แล้วสุก
ได้นะได้นะดีนะ
กินพริกกันคนละเม็ดโดรวม100แล้ว
ไม่ผมไม่เชื่อผมไม่เชื่อผมไม่เชื่อ
เพื่อนครับผมจะบอกก่อนนะครับว่าแป้งปานิปุรินะมันไม่มีขายเลยในแมคโครหรือว่าในทุกอย่างผมเลยได้ชีสบอลมามันกลมเหมือนกันแต่ผมจะเอาไส้มันออกงั้นเดี๋ยวผมเป็นคนเอาไส้มันออกแล้วกัน
ได้ได้เอารอ
เดี๋ยวผมลองก่อนนะว่ามันจะได้หรือเปล่านี่ชีสบอล
บวม
ต้องทอดก่อนไม่ได้นะต้องทอดก่อนหรือ
โอเคโอเค
มันจกจริงโอ้นามัสเตนามัสเต
กี่ลูกดิ
เดี๋ยวเอารายลูกเลยถึงไหนแล้วครับโอเคเอาเมล็ดออกหรือยัง
ยังครับ
เอาเมล็ดออกด้วยนะระวังระวังระวังถ้าเปิดไฟสูงล่ะ
แต่ตาล่ะ
แล้วถ้าเปิดน้ำสูงล่ะ
จมน้ำ
นะครับเพื่อนเอาเดี๋ยวผมกำลังจะปั้นให้มันเป็นรูปทรงกลมกว่าเดิมนะครับ
เฮ้ยมึงเอาใส่ไว้ในนี้ตรงนี้มันพริก
ตามสไตล์บรัง
สไตล์
อย่า
ดิมเวอร์ดิมเวอร์
เดี๋ยว สไตล์บังสไตล์บังจิ้มไม่ลงเลย
ไม่นิด
มึงไม่หั่นแล้ว หั่นมันจะสุกง่ายไหม
เพื่อนครับเราควรที่จะหั่นมันหรือเปล่าเอามันบอกว่าควรตั้งแต่แรกแล้วมีใครบอกกูไหมไอ้สัสไม่มีใครบอกกูแต่แรกเลย
เอาแต่
โทษทีระวังนะระวังระวังนะมันร้อนนะ โอ้เราจะออกมาหั่นครึ่งก่อน เอา
ร้อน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 
เอา โอเคตอนนี้วัตถุดิบเราครบเรียบร้อยเอาเรือเรารอต้มมันฝรั่ง คนนี้ฮาชัวร์ฮัลโหลครับ
ทำปานิปุริไม่เป็นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้ผมเชฟจากอินเดีย
โอ้
งงตรงไหนกันล่ะครับทำอะไรกันไม่เป็นหรอ
กันตรงไหนอ๋อผมไม่รู้ว่าการทำปานิปุรีต้องทำยังไงครับเชฟ
โอ้ทอดแป้งก่อนครับอันดับแรก
แล้วก็ยังไงต่อครับ
ใช่พอทอดแป้งเสร็จนะครับแล้วก็ใส่กัญชาลงไป
หามากไอ้ตัวนี้หามากรอมันเนี่ยมือให้มันเดือดดิ
มึงด่ามันดิมึงด่ามัน
ทำไมหรือ
ทำอะไร
เดือด
เดี๋ยวดูวิธีการทำปานิปุริกันนะโอเคเติมน้ำเปล่าและเกลือป่นลงไปปั่นให้ละเอียดไปดูเครื่องปรันให้หน่อยอู้ยากนะยากยาก
พอไหมวะสองลูกบด
พอเขาเอามันฝรั่งไปไว้ทำอะไรดิอ๋อเป็นข้างใน ทำไมมันรู้สึกแข็งๆ
กูว่าไม่ต้องทำแล้วไอ้เหี้ยแดงหมดแล้วไอ้สัส
มันค้างไม่เป็นไร
สไตล์บังสไตล์บัง
ใส่บ้างใส่บ้าง
เมนูเค็มนำไหมเพื่อนดูจากชื่อแล้วเหมือนจะเค็มนำเลยนะปานิรูปี
อันนี้เดี๋ยวกูเรนนะเดี๋ยวมึงต้มหมูเฮ้อนะ เมนูนี้น่าจะเค็มนะ
ทำไมล่ะ
ปานี้ อะไรนะเรื่องอะไร
คนที่ยืนข้างโรทำไมน่ารักจัง
ชิบหายแล้ว อุ้ยมึงจะไปอยู่ห้องเขาทำไมล่ะมึงทำของมึงดิผมจะบอกกันนะว่าเดี๋ยวจะให้ยูโรทอดนี้ก่อนเราจะเอาชีสออกมันจะออกไหม
ออกผมมาออก
แต่ถ้ามันไม่ออกล่ะอันนี้กำลังจะบดมันนะครับเดี๋ยวรอเครื่องปั่นก่อนแป๊บหนึ่งถึงไหม ใช้ยังไงนี่ เดี๋ยวโอเคเราได้เครื่องปั่นแต่เราต้องระวังนะอันนี้อันตรายถ้าทำอยู่ใกล้งูจงอางนะ
สามคนนี้กรี๊ดหน่อยครับ
ปัญญาอ่อน
เติมน้ำเปล่าใส่สาระแหน่พริกขิงลงในโถปั่นคุณจะลองให้ว่าถ้าคนอินเดียกินได้เราก็กินได้มาเดี๋ยวเราใส่สาระแหน่ลงไปนะหอมนะใบสาระแหน่เนี่ยแต่มันนิสัยไม่ดี
ทำไม
มันสาระแหน่
โอ้
มึงไว้มึงทำอะไรมึงทอดชีสบอลแล้วบอกเพื่อน
มึงก็ได้ไม่กูดิเหี้ย
มาทานนะครับ
ทำเสร็จวันไหนนะครับ
รอแป๊บรอแป๊บ
รอหน่อยอร่อยแน่
กูอยากจะรู้จริงๆว่าปานี้ปุริเนี่ยมันจะกินได้จริงหรือเปล่าเคยเห็นแต่ใน TikTok นะเลยอยากลองทำเองถ้าทำแล้วอร่อยเดินน่าจะมี EP ต่อไปนะอาหารอินเดีย
บ้าหรือเปล่าวะชาย
โอเคมันฝรั่งที่เราบดเสร็จเป็นที่เรียบร้อย
Yeah!
เอาอีกไหม
สั่งแกร็บได้แดกไปนานละ
พอแล้วพอแล้ว
สั่งแก๊ปไม่ได้ทำจากฝีมือตัวเองอาหารนะผมจะบอกให้เวลาเราทำอาหารนะถ้าเราทำออกมาเองนะและเป็นแบบนี้อย่าทำเลย
อ่า
ส่วนผสมมีอะไรมั้ง
เอา
เติมน้ำเปล่าและเกลือป่นลงไปแล้วใส่ปั่นให้ละเอียดเทออกมารองเอาแต่น้ำ
มีกองด้วยหรือ
ชิบหายแล้วนะครับน้ำประมาณนี้พอไหมไม่พอเอาเดี๋ยวดูอ่านะลงไม่บอกเพื่อนด้วย
โอ้โห
เพื่อนครับเอาลงเลยนะครับชีสบรอนจะใส่ลงไปทีเดียวเลยชีสบรอนตอนแรกกูเห็นมันเยอะๆทำไมมันเหลือแค่นี้วะ
น้ำจิ้มของปานิปุริเราใส่ไปแล้วเรามีใบโหระพาสาระแหน่แล้วก็มีพริกแล้วก็มีเกลือนิดหน่อยเดี๋ยวเราลองปั่นดูนะโอ้ชีบอลอู้สีสวยมากว้าวเดี๋ยวเราจะปั่นกันนะแม่ไม่เคยใช้อะไรอย่างนี้ด้วย
กูก็ไม่เคย
กูเสียวคอ
โอเค
เสร็จแล้วครับชีสบอล
ว้าวขอจานนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไส้ออก
ขอชูด้วยครับขอชูด้วยครับได้ครับ แตก เอาไปไหนล่ะรีไซเคิลโอ้ยโลกร้อนช่วงนี้มึงเป็นเพราะมึงใช่ไหมเนี่ย
เอา
รีไซเคิล
คนอะไร
กูเห็นคนอะไรไม่รู้
โอ้
กินได้มันก็แร่
เอาไฟออกเอาไฟออก
อยากเลยอยากเลย
ยาก แต่เราทำได้
นี่
หาความได้ใช่ไหม
ได้
ได้ขอบคุณครับบังแน็ก
ตาตรูตรงกลางเอาชีสออกใส่ซอสมันจะมีซอสสองอย่างคือพี่ต้องกินแยกซอสนะคะอย่าใส่รวมกัน
โอเคครับมีมะขามเปียกโอ้ขอบคุณครับโอเคเราจะกองอันนี้กันนะครับ เขากินกันอย่างนี้จริงๆหรอครับ ละเอียดพอแล้วใช่ไหมครับไอ้ถามจริงครับเขากินอย่างนี้แกจริงๆเหรอครับพร้อมนะเอาแต่น้ำมันเฉยๆนะเอาแต่น้ำมัน
อาหารมื้อนี้กูว่ามีขี้แตก
ไม่
คนกินตายคนไทยรอด
ทำแล้วเราต้องกินนะต้องกินให้หมดนะเดี๋ยวต่อไปเราจะเติมมะนาว
ผมขอเติมมะนาว
เติมใส่ไอ้ที่เราปั่นใส่เลย
ขอให้
ใส่เลย
ใหญ่
กวนตีนเข้ามาไม่
เดี๋ยวแป้งมันจะเปรี้ยว
มึงบอกใส่เลย
<laughs> เดี๋ยวเราจะเติมลูกผักชีป่นยี่หร่าป่นและพริกป่นโอเคเราเตรียมกันมาไว้แล้วเขาบอกใส่ช้อนหนึ่ง
มา
กินได้ค่ะดูจากที่พี่ทำเมอร์ลินรับประกันแต่ซอสเขียวที่พี่ทำมันควรปั่นรวมตั้งแต่แรก
ใส่ลูกผักชีใส่เลยเขาบอกว่าพริกป่นใส่นิดเดียว
ไม่อะ
ไม่รู้สไตล์บางเสร็จแล้วน้ำปานิปุริมาซาล่ากูไปไหนนี่เฮ้ยแล้วเขาให้กูเตรียมมาซาล่าทำไมเนี่ยเราจะทำซอสปานิปุรินะครับโอเคครับเดี๋ยวเอาน้ำมันออกนะ
เอา
เฮ้ยมันจะโดนโทรศัพท์โดน
ระวัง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 
จอไปแล้วโดนจอไปแล้วด้วย เฮ้ยมันเป็นพลาสติกกูจะทำเหี้ยอะไรไม่รู้เรื่องเลยซับ
ตั้งกระทะไฟออนไฟออน
ไฟสูงอะ
คัตตา ยังแวะมาเล่นอีก
มันต้องใส่น้ำมันไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่เบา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 ไฟออนมากเลยเขาบอกไฟออน
เอ้ยอันนี้นะ
มีเม็ด
ไม่มีละไม่มีละ
น้ำมะขามเปียกใส่เลย
เบามากๆเลย
ไฟเบาไฟเบา ไม่นะระวังระวังระวัง
ใส่น้ำอีกใส่น้ำอีก คนไปคนไป
โรตบหัวโชดหนึ่งทีโชดตบคืนสามที
ยังไม่ตบ
อ๋อโทษทีน้ำตาลทรายประมาณนี้นะ น่าจะไม่พอน่าจะไม่พอขอน้ำตาลเพิ่มหน่อยระวังนะ
น้ำปานิปุริเสร็จแล้ววันนี้ค่ะน้ำสีน้ำตาลตรงนั้นก็คือน้ำมะขามเมอร์ลินงงและทำเพิ่มไหม
ไม่รู้ยี่หร่าป่นลูกผักชี
ใส่หมดเลย
เฮ้ยใส่นิดเดียว
เอาเหรอโอ้จะไม่บอกบ้าง หอมนะ
หอมไหมอุ้ยหอมนะนี่เราได้แป้งปานิปุริเสร็จแล้วขอถ้วยหน่อยครับ
ได้ไหมนี่
ได้
ได้ไม่ได้ก็ต้องได้แบบ
ทำแล้ว
ปังรับผักชีอ่ะ
ไปทำอีกเมนูหนึ่ง
ไข่เชียวไข่เชียว
อีกน้ำจิ้มหนึ่งเสร็จแล้ว
ผมมาเลยครับผมปวดเจียว
ไปดูดีหรือเปล่าบอกเพื่อนดี
ใช่
ดอกทอมหรือเปล่า
ไม่ผมคลีนเพื่อน
แล้วเนี่ยเพื่อนเราไม่เคลียร์มันจบๆไปเป็นเมนูนะ
โอเคใส่หอมแดงใส่ในนี้นะขยำขยำใส่ผงมาซาล่า
พอแล้วพอแล้ว
ขยำนะ
ขยำเลยเย้ยรูปร่างหนู
มึงเชื่อไหมอันนี้รกที่สุดตั้งแต่กูเคยทำกับข้าวมาแล้วอยากให้ดูข้างล่างจริงๆเลยไอ้สัตว์โลกใครเก็บกูเก็บ หน้าตานั้นไม่น่าแดกเลยโอเค ให้เพื่อนดูเสร็จแล้วไอตัวที่เราต้องกินกับแป้งนะ
กูถามจริงเอาดีๆ
เสร็จแล้วเราจะทำเมนูไข่กันนะครับเพื่อนเราจะใช้โค้ก original ไข่
นี่ผมตอกเอง
ได้
ใส่ไข่ก่อนหรือใส่โค้กก่อน
ใส่โค้กก่อนใส่โค้กก่อน
ใส่เยอะ
อันนี้ไข่อันนี้ ขัวโอเคเดี๋ยวเราเคี่ยวก่อนเคี่ยวแต่ถ้ามันแข็งๆหน่อยนะมันเคี้ยว โอเคใส่ไข่เลย
โอเค
ตอกเลย
ย่า ย่า
ไอ้ ฮ่า ฮ่า
เลียใส่เลียใส่
เลียใส่
โอ้มา ใส่อะไรต่อใส่พริกใส่เลย ใส่ ใส่ใส่
ได้
ใส่ใส่เลย พ่อกู
เอามาไหมไฟจะไปนึง
อย่า
ไม่ดิ้ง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 
เสร็จแล้วเราจะได้กินข้าวแล้ว
เคลียร์โต๊ะเร็ว
เพิ่งเคยเห็นคนซกมกกว่าพี่ติม
กูไหมใช่กูใช่ไหมมึงก็บอกชื่อมาเฮียกูไม่อยากแดกกูไม่อยากแดก
ผมจะบอกให้นะครับว่าเราจะให้คะแนนกัน2เมนูวันนี้เราจะลองชิมกันเดี๋ยวเราชิมน้ำจิ้มนี้ก่อนก็คือน้ำจิ้มไอ้อะไรนะไปนะ
สาระแหน่
แต่มันคือบังไม่อยากจะเชื่อนะตอนแรกน้ำมันใสพอบางคนปุ๊บน้ำมันข้นเราใส่มันเข้าไปในแป้งมันเดี๋ยวเราโรยน้ำนิดหน่อย
น้อยไป
ไม่อันนี้ของมึงถือไว้
เรียนใช่ไหม
เฮ้ยมันอยากเจอเว้ยเพื่อนน้ำไม่เข้าเว้ยเหี้ยโคตรเหลี่ยมอ่ะเพื่อน
อะไร
เนี่ยไม่โคตรโกง
ถ้าพร้อมแล้วเรามาชนพร้อมกัน3 2ปานิปุรี โอ้ซาบังซาบัง namaste namaste เดี๋ยวเราจะมาชิมน้ำจิ้มมะขามเปียก
ไม่แดกก่อน
ให้คะแนนให้คะแนนคนไหนก่อน
เต็มเท่าไร
เต็ม10
เอาไป5
หามยังเยอะไปโรยให้เท่าไหร่
กูให้หนึ่งแดกไม่ได้
ของกูไม่ให้เลยมันมีความเครื่องเทศ
ใช่เครื่องเทศมันแรง
แล้ว พอเราไม่ได้กินเครื่องเทศอะไรกันขนาดนั้น
ใช่ใช่
แต่ผมว่านักขับเปียกน่าจะเอาได้
ผมไม่หาเพราะว่าพอกินได้นะ
กว่านี้กินได้
เพราะว่านี้กินได้นะเปรี้ยวๆหวานๆ
ปานิปุรี เชีย
ทำใจก่อน
อันนี้กินได้
กินได้แน่นอน
โอเค
ชิม เคยนี้กินได้
ชัดเจนดีไม่ลึกลับ
กี่คะแนน
ให้ผมขยับให้มา7
7เหมือนกัน
เหมือนกันเหมือนกัน
7 7 7กินได้อันนี้กินได้
กินได้นะความเปรี้ยวหวาน
เดี๋ยวเราจะมาถึงไข่ข้นโค้ก
กูไม่เคยเจอเลย
กูก็ไม่เคยกินเหมือนกันเอาเชีย
อืม
อันนี้ให้กี่คะแนนให้8ให้8
ไป
สุดยอดกินได้นะหวานหวานแต่อันนี้แดกไม่ได้
อย่าไปหาทำ
มิกไหมให้กันแต่กัน
ได้ ของกูไม่อะไรเลยนะโอ้น้ำนี้ล้วน
เฮ้ยเอางี้ดีกว่าหันหลังดีกว่าแล้วคุณแชรี่เขาสลับ
อ่ะได้
ให้คุณเชอรี่สับแค่นี้ มึงจะใส่เขาทำเหี้ยอะไรอ่ะ
หลับตาไหมเดี๋ยวคุณเชอรี่ป้อน เป่ายิงฉุบกันก่อนว่าใครจะเอากลางซ้ายขวา
ชนะได้เลือกดอยเลือก กูเลือกกูกลาง
ยิงฉุบซ้าย
กูขวา
เลือกเหี้ยอะไรเหลืออย่างเดียว1 2 3หลับตานะ ใครลืมตาเป็นเกย์
มาดิกูขวา
เดี๋ยวยูโรรอก่อนยู
กูไม่กล้าแดกเลยไอ้เหี้ย
แช่
เพื่อนกูแต่ละคนไอ้เหี้ย
กินกิน ไอ้ยูกิน
เอาวะเอามึงกินแล้วเหรอ
ดื้อดิ
กูกินแล้ว นามาสเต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 
จะตายบ้าง
อร่อยมากแต่ปานิปุรีเพื่อนไปลองทำกินได้ดูนะคือไม่ได้ทำม่วงจริงนะเพื่อนคือทำตามที่เขาบอกจริงนะกินได้ใช่ไหมโล
ได้กูสงสารตัวเองว่ะเหี้ยของดีๆไม่ได้แดกก็เหี้ยไม่แดกโอเคครับเพื่อนสำหรับวันนี้ก็เสร็จไปที่แล้วครับอาหารสไตล์อินเดียของเราถ้าชื่นชอบใครก็ ของยูโรอยู่ตรงกลางนะแล้วอยู่นี่ปุ๊บของแนทลากมานี่ โอเค
ของกู
โชดและยูและแนทขอตัวลาไปก่อนถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์
กดติดตาม
กดอีโมจิรูป
หัวใจสำหรับวันนี้พวกผมขอลาไปก่อน
ใครบอกเพลงนี้ไม่โยกขอโทษทีว่าชนไม่แคร์พวกมึงอยากจะพูดอะไรก็พูดกันไปเพราะชนไม่แคร์เพลงนี้มันมีอีโก้แต่ที่แน่ๆชนไม่แคร์มันถึงเวลาทำเงินยืนยันคำเดิมว่ากูไม่แคร์